วันนี้นะฮะเราจะมาดูยาง IRC สำหรับใส่ Forza Xmax ว่ามีตัวไหนมั่งลายแรกนะฮะ sct001 สำหรับตัวนี้ดูง่ายๆนะครับห่อเขาจะเป็นห่อใสแถบเหลืองนะฮะ
แล้วเบอร์ยางเบอร์อะไรบ้างครับ
จะมีเป็นเบอร์ standard ทั้งคู่เลย จะเป็นเบอร์ 120 70 15 นะครับ แล้วก็ 140 70 14ครับ
มีลายอื่นไหมครับ
มีครับ จะเป็นตัวนี้เลย IRC iz-s นะสกูตเตอร์ S99T ตัวนี้ห่อเทา
ครับแตกต่างกันยังไงครับ
ตัวนี้นะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือลายนะฮะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ลายตัวนี้ sct001 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ IRC iz ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
เหมาะใช้งานแบบไหนครับ
ยาง 2 ตัวนี้ครับ เหมาะใช้งานทั่วไปได้เลยครับไรเดอร์ส่งของตัวไหวครับจะเป็นทริปทางไกล 2 ตัวนี้ก็โอเคฮะนี่ใช้งานได้ทุกสภาพถนนแห้งถนนเปียกนะฮะ ดอกยางทำมาลึก รีดน้ำได้ดี iz-s ได้ความใหม่กว่า สดกว่าหนึบกว่า แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือค่าตัวของ 2 ตัวนี้ฮะ iz-s จะอยู่ที่ 3170 ส่วน sct จะอยู่ที่ 2960